الدعاء المستجاب من الكتاب والسنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่ง
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ มวลการสรรเสริญเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ ผู้ทรงสิทธิ์ในวันตอบแทน เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราเคารพภักดี และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ ขอพระองค์ทรงแนะนำเราซึ่งทางอันเที่ยงตรง ทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขา มิใช่ทางของผู้ที่ถูกกริ้ว และมิใช่ทางของผู้ที่หลงผิด
الحمد لله فاطر السماوات والأرض.
มวลการสรรเสริญเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض.
มวลการสรรเสริญเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้ทรงบันดาลชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
มวลการสรรเสริญเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้ที่สำหรับพระองค์คือทุกสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและทุกสิ่งที่อยู่ในแผ่นดิน และสำหรับพระองค์คือมวลการสรรเสริญในปรโลก และพระองค์คือผู้ทรงปรีชาญาณผู้ทรงตระหนักยิ่ง
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
มวลการสรรเสริญเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้ที่ไม่มีบุตรและไม่มีภาคีในอาณาจักรของพระองค์ และพระองค์ไม่ใช่ผู้ที่ต้อยต่ำที่ต้องการผู้ช่วยเหลือ และจงประกาศความเกรียงไกรของพระองค์ ซึ่งความเกรียงไกรที่แท้จริง
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
มวลการสรรเสริญเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้ทรงประทานคัมภีร์อัลกุรอานที่เที่ยงตรงยิ่งแก่บ่าวของพระองค์ และมิได้ทรงทำให้มีความขดเคี้ยวใดๆในนั้น ไม่มีความหมายที่สวนทางกัน และไม่มีเรื่องที่เบี่ยงเบนออกจากสัจธรรม